ใกล้ปีใหม่แล้วของเราเป็นไงฮะปีนี้เขาดาวยังไง
ไปไหนคะทำงานหรือว่าเที่ยว
อ๋อ เออ ขอเรียกว่าพักผ่อนเนี่ย <laughs> ไปพักผ่อนไปพักผ่อนใช่ครับ
ไปพักผ่อนนะมีแผนไปไหนครับหมากยังไง
ไป เออ <coughs> ไป
จำไม่ได้
เป็นความลับว่า
จำไม่ได้แหละ
ไปเที่ยวครับ
อ่าเมืองไทยหรือต่างประเทศ
ที่ไหน
เออยังบอกไม่ได้ครับใช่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 เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูก็ตั้งใจจะไปเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวคงได้ลงรูป
อ่า
อ่า
แน่นอนครับ
เป็นทริป
ไปต่างประเทศเพราะว่าไปกันหลายคนมากๆเลยแล้วก็นัดกันไปครับ
อืม ญี่ปุ่นนะคะพี่หมาก
เดี๋ยวรอดูครับ
อ่าโอเคเคลียร์คิวยากไหมกว่าจะแบบว่าตรงกันและสามารถไปพร้อมๆกันได้หลายๆคน
จะต้องรวมกันหลายๆคนไป
ก็จริงๆก็ไม่ยากครับเราก็
อืม
plan สักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ขอกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นช่วงที่เขาหยุดพอดีแหละหยุดยาวๆกันพอดีนะก็ช่วงนั้นก็ถือโอกาสได้ไปเที่ยว
อืม อ่า
อืม
แผน moment เขาดาวของเราเป็นไงฮะ
ยังไม่ได้ plan เลย
เออ
<laughs> ยังไม่ได้ plan เลยฮะไปก่อน
เออ
ทำไมถึงแบบว่าอยากไปประเทศนี้อะ
ทำไมถึงอยากไป
เคยไปมาแล้ว
เคยไปมาแล้ว
อาหารอร่อย
อยากไป ไปอยากไปแค่นั้นเอง
เออ เออเออกลัวหลุด
ไม่หลุดไม่หลุด
ทำไมอะ
อะไรเนี่ย
กลัวหลุด
อยากไปแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเราจะไปหรือเรามีแผนอะไรหรือเปล่าทำไมถึงต้องโอบอะไรขนาด
เออ
ไม่มีเลยไม่มีไม่มีเพื่อนอยากไปเยอะมากไปเยอะมาก
จะมีเซอร์ไพรส์หรือ moment อะไรไหมคะมาเพราะเราโดน
เซอร์ไพรส์อาจจะแบบ เออ ไม่มีไม่มี
เหมือนเราพยายามกุมความลับอะไรบางอย่างอยู่
ต้องนัดเพื่อนเพื่อนเซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ
น่าสงสัยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเพื่อนไปสร้างเซอร์ไพรส์ไง
ไม่มี
เออ
ไม่มีครับก็ตั้งใจไปเที่ยวเฉยๆ
อ่า ถ้ามีเซอร์ไพรส์ก็ได้เห็นเองเนาะ
ใช่
ก็เห็นแบบเดี๋ยวนี้พูดคำว่าเออเตรียมเซอร์ไพรส์เตรียมเซอร์ไพรส์บ่อย
โอ้ยไม่หรอกไม่หรอกครับก็ นั่นแหละตามนั้นตามนั้นแต่ผมก็ถามบ่อยไงเราก็ไม่รู้
เออแล้วอย่างนี้พี่ แล้วอย่างนี้ทีนี้ต้องเหมือนแบบลดน้ำหนักก่อนไปไหมเพราะปกติเวลาเราทั้งคู่ไปด้วยกันมันจะน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ย จะแบบไปกินกันเยอะ
ตอนนี้ไม่ต้องลดมากผมเพราะว่ามีคิมเบอร์ไลท์อยู่ฮะ
นี่ ได้ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
ขายของ
หาเปอร์เซ็นต์ให้ฉันด้วยนะเพราะว่าฉันชงเข้า
เอาเงินมาด้วยครับ
เอาเรื่องสัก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  เอาเรื่องสักนิดนึง
มา
ไปออกในรายการ
สักที่หัวใจ
อ๋อ ก็จริงๆ <laughs> เขาไม่อนุมัติอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเขาบอกว่ามันเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็เดี๋ยวพอถึงเวลาก็เดี๋ยวขอดูอีกทีนึง
อืมอืม
บอก
อืม
ครับ
เขาหรือเปล่าว่าจะสักเป็นชื่อเขานะ
เออบอกไหมก็บอกก็บอก
อืม
เขาก็ไม่อยากมีชื่อคนตัวเรา
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาบอกว่าพอแล้วไม่เป็นไรหรอกเออ
อืม ทำไมเราถึงอยากสัก
เขาไม่อยากให้เราเจ็บ
เออ
อืมเป็นชื่อเขาอะค่ะ
ก็อยากไม่รู้เหมือนกันครับก็ ชอบรอยสัก
หรือเรารอไปสักให้แล้วก็ค่อยเปิดเผยเซอร์ไพรส์ทีเดียว ไหม
ก็พูดไปหมดแล้วเนี่ยมันก็ยังไง
อ๋อโอเคโอเคโอเคโทษโทษโทษ
<laughs> มันจะเซอร์ไพรส์ยังไง
เออ
สรุปก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตอีกทีหนึ่ง
อืม
เออ
ตั้งใจว่าจะสัก
ก็เป็นเรื่องอนาคตไม่แน่นอน
อ่
อืม
อนุญาตก็คือได้ไม่อนุญาตก็คือไม่ได้
า อ่าฮะ อ่าแสดงว่าเราเป็นคนเชื่อฟังคิม
โอเค
เออ
พอสมควรเลยเนาะ
แน่นอนแน่นอน
เริ่มต้นเลยเหรอ
เรากลัวใช่ไหมคะหมาก
เริ่มกลัวแต่ต้นเลยเหรอมา
กลัวกลัว
โอ้ย
ไม่ใช่กลัวหรอกเราเคารพ
อ่า
เออ
เหรอ
ปูทางมาดีเนาะ เออ
แต่ไม่มีอะไรเลยนะอันนี้ยังไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์จริงๆไม่มีอะไรสักอย่างเลยตอนนี้ก็
เออเออ อ้าวทำไมร้อนตัวทำไมเรากลับมา
เห็นแบบที่พี่ดีด้าอะไรตรงนี้
อ๋อ
ก็พูดไปก่อน
เออ
เออเอา
เคารพคิม
ก็เราก็อยากทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรอยากให้เขาสบายใจทุกอย่างทุกเรื่องครับ บอกอะไรก็ฟัง
อ่า
ครับ
เหรอเหมือนถอดเล็บถอดเขี้ยวเลยนะหมากเนี่ย
เออเหรอไม่รู้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีการของคนที่ จะ เรียกว่าวางแผนอนาคต
อ่า
นะ
คิมเขารู้ไหมว่าเราให้เกียรติเขาว่ามาคิมเขารู้ไหมเราแสดงออกกับเขาแค่ไหนว่าแบบว่าเออเนี่ยเรา ให้เกียรติเขานะเคารพเขานะอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวเขาว่าอะไรค่ะ
จริงเหรอ
เออ
เหรอครับ
เขาบอกว่าเราไม่ค่อยหวาน
ก็ไม่ค่อยหวานเอาจริงก็ยอมรับว่าไม่หวานจริงๆอะแต่ว่าเราก็แสดงด้วยวิธีอื่นแสดงความรู้สึกดีด้วยวิธีอื่น
อ่า
อื
ครับ
หวานหวานในรูปแบบของเรา
ม
หวานในรูปแบบของเรา
อ่า
ใช่ใช่
เออ นู่นนี่นั่นแต่พออยู่กับเขาแล้วแบบไม่เห็นแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออ
ก็เดี๋ยวพอทำแล้วก็แบบอู้อะไรอะอะไรจริงมั้ยล่ะ
เออ
เพราะว่าเวลาคนที่คบกันอย่างเงี้ยแล้วเวลาทำเฮ้ยทำหวานๆใส่อย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรอะไรแน่นอน
เออ อ่า
ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวก็ลองดูรอดูจังหวะดูว่าเวลาไหนควร
อ่า
เออ
หวานควรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีโอเครับรู้แล้วครับ
อ่า อ่ารับรู้
ไม่ ไม่มีครับไม่มีก็นั่นแหละแล้วแต่โอกาสนะฮะ
เออ
วาเลนไทน์ปีหน้า
เออ
ก็คนทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่านิสัยผมมันก็เนี่ย
แมนแมนเนาะ
มันก็แบบ
แมนแมนเนาะ
ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เวลาทำอะไรให้ก็ทำด้วยใจจริงๆด้วยความจริงใจจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูหวานแต่ว่านั่นคือการที่เราแสดงความรู้สึกออกไปแล้ว
เออ อืม เพราะ เราเขินหรือเปล่าเวลาเราจะแบบแสดงกับเขามันยังเขินอยู่ไหมหรือว่าไม่เขินเป็นตัวตนเราจริงๆเออ
มันยังเขินอยู่ไหม ก็อาจจะก็เขินนะเอาจริงๆเพราะว่า
บอกเฮ้ยไฟ
ก็อย่างที่บอกเราคบกันแล้วก็เราก็อยู่ด้วยกันมานานนะเวลามี
อืม
moment หวานหรือว่าจะทำอะไรหวานๆนี่เราก็แบบเราก็ต้องคิดเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดจังหวะแล้วมันจะเอ๊ะ
อ่า
ทำอะไรของเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำอะไรของเอง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาเองใช่ไหมไม่ใช่เรา
เอาเขาเอ๊ะเราก็น่าจะเอ๊ะนิดหน่อยนิดนึงแหละ
เออ
นั่นแหละ
แสดงว่าจังหวะหวานนี่ต้องมีจังหวะ
ครับผม
พิเศษแล้วนะ
ก็ใช่ใช่
ปีใหม่นี้
อืม
ยัง
เกี่ยวกับ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ครับก็
อ๋อ
จริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะอัดแล้วก็ลงเลยนะแต่ว่าพออัดลงมาแล้วก็เราก็ อยากให้คนเขาเรียกว่าอะไรก็อยากเป็นตัวอย่างให้คนได้แบบออกจากบ้านมาทำกิจกรรม
อ่า
ครับ
มาปั่นจักรยานมาเจอเพื่อนบ้านมาทักทายมาได้มาดูพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันน่ารักดีแล้วก็ทำให้
อ่า
สานความสัมพันธ์
อืม เติมเต็ม
ในหมู่บ้าน
อ่า อันนี้คือเราคิดของเราเองว่าเราอยากจะแบบมีแบบ moment แบบนี้อยากจะทำกิจกรรมแบบนี้
ไม่จริงๆเราแค่อยากหยิบจักรยานคันเก่าของเรามาปั่นเท่านั้นเองเราก็
อ๋อ
เอาไปซ่อมเอาไปเช็ดเอาไปขัดอะไรมาเรียบร้อยเราก็อยากปั่นเท่านั้นอยากใช้
อ่า อยากใช้เออ อืม
คุณโคแวคโก้หรอก
เหรอ
อืม
<laughs> ก็เปลี่ยนไปโฟกัสเรื่องการปั่นจักรยานก็ได้
อ่า
โอ้ นั่นพอ คุณแต่งก่อนสิ
อ่า
<laughs> ครับผมก็น่าเขาก็เข้ามาแซวเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อืม
ค่ะ
แล้วผมไปตอบว่าอะไรอะผมจำไม่ได้
อ่ะตอบคนเดียวเหรอเออ
เอาเหรอ อ๋อ
อ่าคงใกล้แล้วแหละ
อืม
โอ้ย
หลายคนคิดว่าปีหน้า
ผม
รีวิวปี
ใช
ใจเย็น
หน้าเลยแล้วกัน
่
เอาจริงๆก็คือผมเองก็ยังไม่รู้ครับ
อ่าฮะ
อืม
ผมเมื่อมันอย่างที่บอกทุกครั้งเลยถ้ามันถึงเวลามันจะถึงเวลาแล้วผมก็จะบอกเอง
อ่า
ถ้าปุ๊บปั๊บมาก็ได้เหรอหมา
ปั๊บอะไรเอ่ย
ปุ๊บปั๊บจะมาแล้วอารมณ์ moment อยากแต่งไงเออ
อ๋อใช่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  feeling พร้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
feeling อยากแต่งมาก็เอาเลย
แต่ตัวหมากเราว่าเราก็ถึงวัยเนาะที่เราเคยบอกว่าเราก็ถึงวัยแล้ว
ถึงวัยโอเคก็มันก็ น่า ควรนะกำลังพอดี
อ่า
แต่จริงๆเรามี feel
อืม
นั้นแบบนั้นบ้างไหมว่าแบบเออเห็นเป็นครอบครัวเป็นภาพ
<laughs> ก็ต้องมีแหละครับ
อืม
อืม
มีเกริ่นกับครอบครัวน้องบ้างหรือยังคะ
โอเคโอเค
ยังตัวน้องก็ยังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แต่ว่าเราก็แบบคุยแค่แบบกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
คลิปหนึ่ง
ถ่ายรูปกัน